สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEGGA-Man นะฮะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนี่เลยครับ redstone dust วันนี้ผมจะมาลองสาธิตดูนะครับว่า redstone มันทำงานยังไง แล้วก็ตัวพลังงาน redstone ด้วย อย่างเช่นเนี่ยถ้าผมวางเงี้ยสวิตช์ นะติด มันติดถึงแค่ไหนแล้วก็มาทดสอบดูนะครับผมจะลองวางรอบด้านดูงี้ กดปุ๊บติดหมดเห็นไหม ถ้าวางออกไปอีกอะข้างๆติดหรือเปล่า ไม่ติดนะ ติดแค่นี้นะเอาใหม่นะ เดี๋ยวผมทุบใหม่ เอากระจกวางดีกว่าจะได้เห็น เห็นรอบด้านเนาะ ว่ามันสว่างกี่ช่อง นี่นะครับ มันสว่างรอบตัวเนาะ อย่างละ1ช่องนะ อันนี้คือพลังงาน redstone ถ้าเกิดผมติดสวิตช์ธรรมดาปุ๊บเนี่ย ปุ๊บ มันติด2ช่องก็คือช่องตัวมันเอง แล้วก็ช่องถัดไปเนาะ แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เป็นเครื่องหมายบวกเงี้ย ติดอันนี้ก็ตัวมันเองแล้วข้างๆ โอเค คือถ้าพลังงานจากสวิตช์ทั้งหลายเนี่ย จากคันโยกเดี๋ยวผมลองคันโยกดูด้วย จากคันโยก ก็ได้แค่นี้แค่ตัวมันเองกับถัดไปก็ได้แค่นั้น จะวางทรงไหนก็แค่นั้น โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเป็น redstone วางบนนี้ โป๊ะติดหมด 16 ช่อง แล้วถ้าเกิด 17 อ่ะ ช่องสุดท้ายไม่ติด นี่เนาะ แสดงว่าช่องแรกเนี่ยมันได้ไฟด้วย ถูกไหม ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นก้อนหินแทนนะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นก้อนหิน แล้วก็วาง ปุ๊บ ก็เหมือนกัน ก็เนี่ย 1 2 3 4 15 นะครับ นับผมเมื่อกี้ผมนับเฉพาะไฟนะ ถ้ารวมหินด้วยก็ 16 ไอ้ด้านข้างไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวทีนี้ด้านบน ผมจะมาทำด้านบน สมมุติว่าคุณอยากจะให้ไอ้โคมไฟมันติด สูงๆ อย่างนี้ ถ้าเกิดคุณอยากให้ไอ้ข้างบนน่ะมันติดน่ะ แล้วสวิตช์อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วข้างบนมันติดเนี่ย คุณก็ต้องโยงสาย ใช่ไหม โยงสาย redstone จากนี่ ถูกป่ะ แล้วก็อาจจะเป็นสวิตช์ เป็นสวิตช์ที่นี่ก็ได้ เป็นสวิตช์ที่นี่ แล้วก็โยง นะ ถูกไหมครับ กดปุ๊บ ไอ้ไฟนู่นก็จะติด เห็นไหม คุณก็จะโยงสายมันลงมาแบบนี้ อย่างถ้าดีหน่อย คุณโยงแบบ โปรหน่อย ก็ทำเป็นขั้นบันได ม้วนแทน ประมาณนี้ใช่ไหมมันก็ลดพื้นที่ลงไปหน่อยแล้วก็วางสวิตช์ที่นี่ อย่างนี้กดปุ๊บเห็นไหมไฟติด แต่ถ้าเป็นบล็อกปกติทั่วไปมันวางซ้อนกันไม่ได้ฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมวางอันนี้แล้วต้องการซ้อน ปุ๊บอย่างเงี้ย มันตัดเส้นอันเนี้ยขาดมันไม่ถึงกัน เนี่ยเห็นไหมไอ้เส้นเนี้ยพอวางปุ๊บขาด แต่ถ้าเป็นกระจกเนี่ยมันวางได้ คุณก็มาใช้กระจกแทน อย่างนี้ นะครับแล้วก็วางสลับไปสลับมาอย่างงี้ ติดคันโยก เงียบกริบกลายเป็นว่ามันไม่ทำงานบนกระจกเนาะ ไอเนี่ยไอคันโยกไอสวิตช์ทั้งหลาย ติดนี่ เปลี่ยนมางี้ ติดแล้ว แต่จริงๆมันก็มีวิธีที่มันดีกว่านี้นะฮะ แล้วก็สำหรับชั้นที่มันอยู่สูงๆแล้วคุณต้องการที่จะ control อยู่ข้างล่างอ่ะเมื่อกี้เรา test ให้ดูแล้วเนาะว่า ไอตัว ไอ redstone เนี่ยมันไปได้16บล็อกเนาะเมื่อกี้เรา test แนวนอนเนาะทีนี้เราลอง test แนวตั้งดูนะ แล้วดูซิว่ามันจะได้ไหม15 16 16ช่องนะครับวาง redstone ลงไปเลยทีนี้ยาวๆโอเค เอานะอยู่บนนู้นเลย ปุ๊บ เงียบฉี่หรือกูต่ออะไรผิดวะเนี่ย โอเค ผมอาจจะต่อผิดเอง16ช่องขึ้นมาปุ๊บยิงเข้านี่ ถึงอยู่ งั้นผมจะไปเพิ่ม ต่อมันมืดๆปุ๊บ ช่องที่17ถูกแล้ว ไม่ถึงนะครับ ไฟไม่ถึงช่องนี้นะ ถึงนี้ปะไม่ถึง นี่ถึง ก็นี่นะครับอันนี้คือแนวตั้งเนาะเป็นวิธีเป็นกระจกแต่คุณก็ต้องไปนั่งขุดทรายมาทำกระจกแล้วผมจะมีมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี้เองแหละว่ามันทำแบบนี้ได้ นะ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆใช้ของน้อยกว่าแล้วก็ control ง่ายกว่านะ เราจะใช้ ดินนี่แหละครับ basic เอาสูงๆเลย ต้องการให้ไฟข้างบนติดโดย control จากข้างล่างเนี้ย เนี่ยโอ้โหแบบ มันก็ไกลซะเหลือเกินใช่ไหม คุณก็ทำงี้ครับ craft ตัวนี้มา redstone torch เนี่ยนะฮะ มาวางสับหว่าง เห็นไหมมันจะติดอันดับอันนึง เว้นอย่างนี้ เห็นไหมติดแล้ว ทีนี้คุณก็มา control จากด้านล่างได้เลยครับ ดับแล้วเห็นไหมครับ ติดแล้ว ดับ เนี่ยนะตัวอย่างอันนี้เนาะมันมีประโยชน์กับการสร้างแบบนี้ ก็คือ อย่างเงี้ยคุณต้องการทำเป็นประตูน้ำตก สมมุตินะฮะผมสร้างคร่าวๆ ทำเป็นเสาน้ำแล้วกัน เป็นเสาน้ำให้ชาวบ้านสักการะบูชากันนี้นะครับ อย่างนี้ ใช่ไหมทีเนี้ยคุณอยากเป็นคน control ตัววาล์วน้ำ เนี่ย คุณอยาก control แล้วให้มันเปิดให้หมดผมเจาะช่องไว้ก่อน เอาน้ำใส่ด้วยจะได้สมจริง นี่นะฮะ อ้าวเสี่ยงทิ้งทั้งนั้นกูเอาใหม่ โอเคเนี่ยถ้าคุณอยาก control ทั้งหมดพร้อมกันเงี้ยโอ้โหคุณลองนึกภาพตอนที่คุณต้องเดินสาย redstone นะครับมันก็จะวุ่นวาย น่าดูอะถูกไหม ผมก็เลยมีวิธีนี้นำเสนอไงมันเหมาะกันกับไอ้ตัวนี้คุณก็เจาะช่องเว้นช่องแล้วคุณก็ไปดีไซน์เอา ว่าอยากให้มันไปซ่อนอยู่แบบไหน เนี่ยครับเห็นไหม สลับปิดสลับเปิด คุณก็อาจจะแปะข้างก็ใช้ได้เหมือนกันนะแปะข้างๆก็ใช้ได้นะแต่ต้องแปะให้ถูกนะ ถ้าแปะข้างมันต้องเป็นเต็มมั้ง ผมว่ามึงมั่วแล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แปะข้างแล้วไม่ใช่แบบนี้ มันต้องแปะสับหว่างกันอีกอย่างหนึ่ง อย่างนี้นี่ อย่างนี้ต่างหาก แล้วก็สับหว่างโดยการติดอย่างนี้ครับติดอย่างนี้ เห็นไหม นี่อีกอันหนึ่ง เห็นไหม พร้อมกันแล้ว เนี่ยครับ มันก็จะได้สับหว่างก็ได้หรือจะวางตรงเป็นแนวแบบอย่างนี้ก็ได้แต่คุณก็ต้องไปคิดดูเองอะว่าคุณจะทำช่องห่างกันเท่าไหร่เพราะมันติดอันดับอันใช่ไหมแต่อันนี้มันก็จะไปติดฝั่งนี้ดับฝั่งนี้แทน นี่นะครับ เป็นทริคเล็กๆสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะบางคนก็ยังไม่รู้ นี่ผมก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้นี่เอง นี่ไฟติดตุ้ง ปิด อันนี้เหมือนกันครับอันนี้ผมเทสให้ดูเนาะ ว่าระยะแนวสูงได้เท่าไหร่แนวยาวแนวนอนได้เท่าไหร่แนวตั้งได้เท่าไหร่ จากที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนะฮะก็คือทุกคนก็น่าจะต่อ redstone กันเองเป็นอยู่แล้วแหละเนาะแต่อันนี้มันก็เป็นทริคเล็กๆสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่อยากต่อขึ้นแนวสูง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นขั้นบันไดหรือทำม้วนเป็นวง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 เสมอไปอ่ะ ต่อแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นอย่างข้างหลังผมตัวนู้นสูงๆนู้นน่ะ แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งานนะเพื่อนๆลองต่อเอาแล้วก็ถ้าเกิดใครติดปัญหาว่าเอ้ยอยากต่อได้แบบนี้อยากต่อแบบนี้พี่ช่วยแนะนำให้หน่อยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีอีกวิธีหนึ่งผมลืมบอก อย่างนี้นะครับ อย่างเช่น ผมต่อให้ดู แล้วก็เอาไฟไว้บนนี้ เราจะต่อลักษณะเดียวกับกระจกนี้นะครับ แต่เราบอกว่าบล็อกเนี่ยมันไม่สามารถ ทะลุผ่านไปได้เนาะ เนี่ยเห็นไหม redstone มันผ่านขึ้นไปไม่ได้ ถ้าเราใช้บล็อกดินพวกนี้ เปลี่ยนจุดอะไรก็ไม่ได้ ได้ปะวะ ไม่ได้ เนี่ย ไม่ได้นะครับ เราจะใช้เป็น slab เราใช้เป็น slab แทน วางสับวางอย่างนี้ แล้วก็ redstone วาง เสร็จแล้วก็เอาไฟแปะ ผมเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แทนนะ เมื่อกี้ผมวางผิด ให้มันยิงเข้าหาไฟนี่นะครับ เห็นนะ เป็น slab ก็ใช้ได้เหมือนกัน เหมือนอันนี้ เห็นไหม อันนี้ออกด้านข้างก็ใช้เป็นกระจก หรือถ้าใครไม่ทำกระจกก็ทำเป็น slab อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้วิธีนี้ นี่ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ รอบนี้จบจริงๆแล้ว ไอ้นี่มันมาวุ่นวายกับผมแล้ว โอเค ไปแล้ว